สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง การเปลี่ยนสวิตช์ control ตรงพวงมาลัยนะครับ ของ Blue Power Remax 1.9 นะครับ อุปกรณ์ก็มี สวิตช์ที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็สายต่อสัญญาณนะครับ แล้วก็ ไขควงแฉก แล้วก็ประแจตัว T เป็นบล็อกเบอร์ 19 ครับ แล้วก็ปากกาไว้ mark นะครับ เวลาเราถอดพวงมาลัยออก เพื่อจะใส่ตัว control สวิตช์นะครับ การถอดก็สังเกตง่ายๆครับ ก็คือจะมีรูสองข้างอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ ข้างนี้ ข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เป็นรูอย่างนี้ครับ เพื่อไว้ เอาไขควงแฉกแทงเข้าไปหรือว่าสอดเข้าไปเพื่องัด กิ๊บด้านใน ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ไขควงสอดเข้าไปตรง รูเมื่อกี้ครับที่ถ่ายให้ดูนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็งัด ออกนะครับ งัดออกไปด้านขวา ก็จะมีรอยที่แง้มออกมาแล้วนะครับ ด้านนึงครับ งัดทั้งสองด้านนะครับ แล้วต่อไปเราจะงัด ฝั่งด้านซ้ายนะครับ งัดออกด้านซ้ายนะครับ ขั้นตอนงัดนะครับ ควรแหย่ไขควงเข้าไปให้ลึกๆนะครับ ให้สุดนะครับ นี่ครับ ความยาวของไขควง แล้วก็งัดแล้วทั้งสองข้าง ก็ถอดตัวถุงลม หรือว่าตรงแกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สายสีเหลืองคือเป็นสายแอร์เบรกหรือว่าถุงลมนะครับ แล้วก็ถอดกริปตรงนี้ออก ด้านในครับ ตรงนี้ก็เป็นกริปที่ยึดสายสีเหลืองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด ถุงลมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แล้วก็จะเอาไขควง ถอดชุดนี้ออกนะครับ